หนึ่ง สอง สาม เล่า สเตฟานีหญิงสาวที่ย้ายมาเรียนที่อเมริกา เธอเป็นสาวเฉ่มมากจนเธอได้ไปชอบเบนผู้ชายที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน และมีคู่แข่งเป็นเซฟ หญิงสาวไฮโซประจำโรงเรียน สเตฟานีจึงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝึกแต่งหน้าแต่งตัวและฝึกเต้นจนเธอได้เข้าร่วมเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน แถมยังเป็นกัปตันทีมอีกด้วย เธอได้คบกับเบนตามที่เธอหวัง แล้วปีสุดท้ายของการเรียนก็มาถึง ทุกๆเช้าเซธเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทของเธอ ซึ่งเขาแอบชอบสเตฟานีจึงมาที่บ้านของสเตฟานีเพื่อไปโรงเรียนพร้อมกันในทุกๆวัน ระหว่างทางก็ได้ผ่านบ้านไอดอลของสเตฟานี เธอก็ได้จอดแล้วบอกกับเซธว่านี่คือบ้านและครอบครัวในฝันของฉัน เธอฝันว่าจะซื้อบ้านแบบนี้และแต่งงานกับเบน พอไปถึงโรงเรียนเธอก็ได้ชวนเซธไปงานพรอมกับเธอ เซธจึงถามว่าแล้วเบนจะไม่ว่าเธอเหรอ เธอจึงตอบไปว่าเบนเข้าใจ เพราะพวกเราจะไปปาร์ตี้หลังงานพรอมกัน เซธจึงผิดหวังเล็กน้อย ที่คิดว่าจะได้ไปงานพรอมคู่กับเธอ จากนั้นเธอก็ได้บอกให้เซธลงจากรถ เพราะเธอจะลงรถเปิดตัวสวยๆเข้าไปในโรงเรียน แล้วมาเจอกับเพื่อนสาวของเธอ หล่อนก็ได้ให้กุญแจบ้านพักข้างทะเลสาบให้เธอ แล้วบอกว่านี่อย่าบอกคุณปู่ของฉันเชียวนะ ว่าฉันให้เธอไปจัดปาร์ตี้ ไม่อย่างนั้นฉันโดนฆ่าแน่ สเตฟานีจึงบอกโอเค แล้วจึงชวนหล่อนไปปาร์ตี้ด้วยกัน พอไปห้องเรียนสเตฟานีได้ชวนเบรนว่าหลังงานพรอมเราไปปาร์ตี้ที่ฉันเตรียมไว้นะ แล้วเราก็ไปมีอะไรกันที่นั่น แต่เบรนกลับบอกว่าเซฟก็จัดปาร์ตี้และชวนเขาแล้วเหมือนกัน ถ้าเธออยากอย่างว่าเราไปมีอะไรกันที่นั่นก็ได้นะ สเตฟานีจึงโมโหและฝากจดหมายไปนัดเซฟให้มาเจอที่ห้องน้ำ พอมาเจอกันทั้งสองก็เถียงกันเรื่องปาร์ตี้ จากนั้นก็ถึงโชว์ลีดเดอร์เพื่อนสาวของเธอได้เป็นผู้จัดการทีมคอยจัดการทุกคนในทีม และก่อนจะเริ่มโชว์ เธอได้ให้แผ่นซีดีการเต้นให้กับเพื่อนสาว แล้วบอกว่าเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์ของโรงเรียน แล้วก็เริ่มโชว์จนจะจบโชว์ เธอได้กระโดดต่อตัวสูงพอจะตกลงมากลับไม่มีคนเข้าไปรับจึงทำให้เธอนอนโคม่าในโรงพยาบาลประมาณ ยี่สิบ ปี พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง เธอก็ฟื้นขึ้นมาแล้วออกไปนอกห้อง และได้ถามพยาบาลว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นเธอก็หันไปมองกระจกแล้วเถียงกับคนในกระจกว่าเธอเป็นใครมาจ้องฉันทำไม พอลองมองดูดีๆ เธอจึงตกใจจนสลบไปเพราะเธอไม่เชื่อว่าตัวเองจะแก่ขนาดนี้ ต่อมาพ่อและเพื่อนสาวของเธอก็ได้มารับออกจากโรงพยาบาล ระหว่างทางกลับบ้านเธอก็หันไปเห็นบ้านที่เขาฝันตอนเด็กๆ แล้วก็ได้เห็นบ้านท้ายของหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเขาจำได้ว่านั่นคือเบน เธอจึงขอลงตรงนั้น แต่พ่อของเธอไม่จอด เธอเลยกระโดดลงรถไปแล้วไปเคาะประตูบ้าน คนที่ออกมากลับเป็นเซฟ สเตฟานีจึงถามเธอว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ เซฟจึงตอบว่าพ่อแม่เราได้ซื้อบ้านหลังนี้ไว้ให้ในวันงานแต่งงาน และขอโทษที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันนั้น สเตฟานีที่รู้ว่าเขาทั้งสองคนแต่งงานกัน เธอจึงกลับมาที่บ้าน ห้องของเธอยังเหมือนเดิม พอตกกลางคืนก็มีหนังสือรุ่นและเรื่องราวต่างๆ หลังจากที่สเตฟานีสลบไปทั้งหมดจากเซธ เธอจึงร้องไห้จนตั้งสติได้ว่าเธอจะกลับไปเรียนให้จบ โดยได้ไปขอให้เพื่อนสาวของเธอช่วย เพราะเขาเป็นครูใหญ่ของโรงเรียน สเตฟานีได้อ้อนวอนจนเพื่อนของเธอยอมช่วย พอมาอีกวันเธอได้แต่งตัวตามสไตล์ในยุค สองพันสอง เพื่อไปโรงเรียน พอไปถึงนักเรียนทุกคนต่างมองเธอด้วยสายตาประหลาด จนไปเจอกับเซธที่ทำงานเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุด จากนั้นทั้งสองก็คุยกัน เธอเข้าไปในห้องทำงานของเพื่อนสาวแล้วถามว่าฉันจะทำยังไงให้ได้เข้าทีมเชียร์ลีดเดอร์ เพื่อนสาวจึงตอบว่าติดต่อฉันเนี่ยแหละ เพราะฉันเป็นผู้ดูแลอยู่ จากนั้นสเตฟานีก็ได้ถามเรื่องงานพรอม เพื่อนสาวก็ได้บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากจัดงานพรอมแล้ว เพราะไม่อยากให้นักเรียนแข่งขันอะไร ถ้าอยากให้มีต้องให้นักเรียนลงชื่อเยอะๆ สเตฟานีได้ออกจากห้องมาที่โรงอาหารแล้วก็เดินเข้าไปหากลุ่มเด็กนักเรียนที่นั่งอยู่แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนกลุ่มไหนดัง เด็กจึงตอบว่าทุกคนเท่ากันหมด จากนั้นเธอจึงได้ขอให้นักเรียนสองคนช่วยลงชื่อให้เธอหน่อย ทั้งสองจึงลงชื่อให้เธอด้วยความตื่นเต้น เธอพูดกับเด็กสองคนว่าถ้าอยากให้คนเชื่อต้องให้พวกเชียร์ลีดเดอร์มาลงชื่อ ทั้งสองจึงบอกว่าก็เรานี่แหละเชียร์ลีดเดอร์ ถ้าอยากให้คนเชื่อจริงๆต้องให้คนนั้นลงชื่อให้ได้ แต่ไม่มีทางหรอก แล้วหันไปมองเด็กผู้หญิงที่เดินมาพร้อมกับแฟนของเขา จากนั้นทั้งสองก็เดินไปที่โต๊ะและทักทายจนสเตฟานีได้ขอให้เขาลงชื่อ แต่เขากลับปฏิเสธแล้วบอกว่าตนเองคือลูกสาวของเบนและเซฟ แล้วก็เดินจากไป สเตฟานีได้เข้าไปซ้อมเชียร์กับกลุ่มเด็กๆ แต่พบว่าท่าเต้นของเชียร์ลีดเดอร์ได้เปลี่ยนไป เพื่อนสาวของเธอก็ได้บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่นิยมเต้นเชียร์ยั่วๆและผาดโผนแล้ว เพราะมันอันตรายและไม่น่าดู สเตฟานีก็งงและไม่ค่อยชอบ จนวันที่เขาได้ขึ้นแสดงเชียร์ลีดเดอร์ สเตฟานีได้เสริมท่าเต้นยั่วๆลงไป ทำให้ทั้งโรงเรียนงงและผิดหวังกันไปหมด แต่เบนกลับลุกขึ้นปรบมือ ทำให้เซฟไม่พอใจ หลังจากนั้นเธอรู้ว่าเซฟกับเบนจะไปดูหนังกัน เธอจึงชวนเซฟไปดูหนังรอบเดียวกัน แล้วยั่วยวนให้เซฟโมโหขึ้นไปอีก เพราะเบนทำท่าทียังไม่ลืมสเตฟานี เซฟจึงได้บังคับให้ลูกสาวของตนไปบอกให้ครูจัดงานพรอม แล้วเอาชนะสเตฟานีให้ได้ จึงทำให้มีการจัดงานพรอมและแข่งขันกันเป็นราชินีงานพรอม สเตฟานีดีใจมาก เซฟได้ประกาศว่าจะจัดงานปาร์ตี้หลังงานพรอม โดยต้องเสียค่าเข้างาน ห้าสิบ ดอล สเตฟานีได้ยินจึงไปค้นกุญแจบ้านที่เพื่อนสาวเคยให้ยืมไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และประกาศว่าจะจัดปาร์ตี้หลังงานพรอมเหมือนกันฟรีทั้งงาน พอถึงวันงานสเตฟานีและเซธได้เดินเข้ามาในงานคู่กัน สเตฟานีได้พูดกับเพื่อนนักเรียนของเธอว่าเซฟโกงคะแนนการแข่งขันให้ลูกสาวชนะแน่ๆ ระหว่างนั้นสเตฟานีก็ได้เจอกับเบนแล้วคุยกันแบบสนิทสนม เซธก็เข้ามาเห็นแล้วเข้าใจผิด เธอพยายามเดินตามแล้วจะอธิบาย แต่เซธกลับบอกว่ายังไงเธอก็ไม่ได้ชอบฉันอยู่ดี เรื่องทั้งหมดที่เคยทำมา เธอก็แค่ทำประชดเบนแค่นั้น แล้วก็เดินออกจากงานไป การประกาศผลการแข่งขันลูกสาวของเซฟได้สละสิทธิ์ทำให้สเตฟานีได้เป็นราชินีงานพรอม จากนั้นทุกคนก็ได้ไปปาร์ตี้ตามที่สเตฟานีนัดหมายไว้ เซฟโกรธมาก เธอจึงโทรแจ้งตำรวจว่ามีนักเรียนมั่วสุมกัน จากนั้นตำรวจก็มาจับเพื่อนสาวของเธอกับเซธก็ได้ขับรถมาที่เกิดเหตุ เพื่อนสาวของเธอจึงได้ต่อว่าเธอว่าทำไมทำอะไรไม่ปรึกษาไม่บอกอะไรฉันเลย เธอโตแล้วนะ เธอไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่แล้วนี่ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน เธอนี่ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ และทั้งสองก็เดินเข้าบ้านไป สเตฟานีรู้สึกผิดมาก จึงได้ขึ้นรถแท็กซี่ที่มีไอดอลของเธอสมัยก่อนขับอยู่ เขาได้เล่าว่าชีวิตที่เป็นคนดังมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกนะ ฉันต้องเรียนกศนกว่าจะจบกว่าจะมีงานทำ และได้พูดเตือนสติสเตฟานีจนทำให้เธอคิดอะไรได้มากขึ้น พอถึงวันที่เธอต้องไปรับใบจบ ในใจเธอคงคิดว่าไม่อยากไป เพราะเพื่อนทั้งสองคงโกรธเธออยู่มากๆ และไม่ให้อภัยเธอแน่ๆ พ่อของเธอจึงบอกว่าไปสิ พ่อคนนึงแหละที่จะไปแสดงความยินดีกับลูก พอถึงคิวที่เธอได้ขึ้นไปรับ เธอก็ได้ขอโทษและกอดเพื่อนสาวของเธอ จากนั้นก็มีการแสดงเชียร์ลีดเดอร์ตามแบบที่สเตฟานีเคยให้ซีดีกับเซฟไว้เมื่อตอน ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทั้งสเตฟานี เซฟ เซธ และเพื่อนสาวของเธอก็ต่างไปร่วมเต้นกัน จนสุดท้ายสเตฟานีก็ได้บอกชอบเซธ และทั้งสองก็จูจุ๊บกัน จบ